เดี๋ยววันนี้เราจะมา พากันทำ เปลี่ยน นี่นะครับ เฟืองท้ายนะครับ นี่ครับ เฟืองท้ายชุดเฟืองท้ายนะครับ Dio ZX นะครับ ใส่กับ Giorno นะครับ Giorno นะครับ ใส่ด้วยกันได้นะครับอันเดียวกันนะครับ เนี่ยสองตัวนี้นะครับ ที่เราจะถอดออกเปลี่ยนนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ ถอดท่อออกก่อนเลยครับ ถอดปลายท่อออกก็ได้ ถอดปลายท่อ แล้วก็ถอดน็อตเบอร์14 3ตัวเอ้ย2ตัว เบอร์14ตรงนี้นะครับ2ตัวนะครับ เสร็จแล้วถอดหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมเบอร์8นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ถอดล้อ น็อตล้อตรงนี้นะครับ เบอร์24นะครับ น็อตเบอร์24นะครับน็อตล้อนะครับ โอเค ถอดเสร็จปุ๊บ ก็จะเห็นเป็น หน้าตาผ้าเบรกนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ นี่นะครับ เราก็มาถอดชุดข้างนะครับ ถอดฝาครอบนะครับ อันดับแรกถอด ตัวครอบพลาสติกกันนะครับ แล้วมาถอด ฝาครอบแข็งนะครับ ครอบสายพานเรา แล้วก็มาถอดชุดนี่นะครับ ชุดชามนะครับน็อตชามน็อตชามเบอร์23นะครับ เอ้ย23 22นะจำไม่ได้จำไม่เอ้ย22นะครับจำ น็อต22นะครับน็อตชามหน้านะครับ น็อตชามหน้า22น็อตโมเล่หลังนะครับ จะเป็นเบอร์19นะครับ แล้วเราก็ถอดออกมาเลย พอถอดออกมาเรามาคลายน็อต ถอดน็อตเบอร์12ด้านในอีก2ตัวนะครับไป3ตัวครับ1 2 3ด้านนอกอีก1 2 2ตัวนะครับ เราก่อนเราจะถอดเราถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกก่อนนะครับ แล้วตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ตัวด้านในนะครับ เราต้องถอด น็อตเบอร์10นะครับน็อตกรอง แล้วเราก็ยกขึ้นนะครับ มันก็จะ เข้าไป ขันได้นะครับ โอเค ต่อไป เราก็ถอดออกมาเลยครับนี่นะครับ เฟืองท้ายอันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เห็นชัดเลยดึงขึ้น เฟืองตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่คือของเดิมนะครับ อันนี้คือของแต่งนะครับ สองตัวนี้ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เราจะดูในของดีโอจะมีตัว ดูจะมีนูนกว่าแล้วก็ แบนกว่านะครับ ดู นี่นะครับ นี่นะครับ แต่ของตัว ของเดิมเจีโน่จะไม่มีนะครับ นี่ นี่นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ โอเค นี่อยู่ลักษณะนี้นะครับ นะ นี่ก็อยู่ลักษณะนี้ครับ นี่นะครับ นี่ โอเคนะครับ นี่นะครับ อันนี้อยู่ตรงนี้ มันกับตัวนี้ โอเคครับ